เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับมา ตอนนี้ก็เป็นเซิร์ฟมาตรฐานกันอีกแล้วครับก็เป็นวันแรกเลยนะสำหรับเซิร์ฟนี้เนี่ย เดี๋ยวเราก็ ฟาร์มครับเพราะว่าตอนนี้มันก็จะอัพเป็นเลเวล3แล้วนะ เราก็จะได้ปืนนั่นเองครับ นี่ฟาร์มไป ตอนนี้มันไม่มีถังให้ฟาร์มครับทุกคนเพราะว่าเหมือนกับในเซิร์ฟคนจะเยอะไง มันจะแย่งฟาร์มกันหมดเลยครับผมก็ต้องตีพวกไม้พวกแร่พวกนี้นะแล้วก็จะได้อัพเลเวลครับก็อีกนิดเดียว ดูดิ คนอย่างเยอะเลยครับยังบวกกันอยู่เลย มานี่เราก็ รีบฟาร์มกันเลยครับเราก็จะได้ปืนนะ นี่เดี๋ยวไล่เก็บให้หมดเลยแถวนี้เนี่ย อีกนิดเดียวครับเราจะอัพเลยเนี่ย เฮ้ย โอ้โหมีคนมาหาผมว่ะ แล้วก็รีบฟาร์มครับจะอัพแล้ว อีกก้อนเดียว ฆ่าตัวตายเลยครับนี่เป็นไง มันยิงเราครับทุกคนแล้วก็ ไม่ให้ยิงมันยิงง่ายๆนะ โอเคตอนนี้ผมก็อัพเป็นเลเวล3เลยครับ แล้วก็ได้ใบครับมาเรียบร้อยนี่ มาเดี๋ยวเราก็รอเกิดบ้านได้แล้วก็ ไปครับปืนมาใช้กันครับเดี๋ยวเราก็ไปล่าตัวเมื่อกี้เลยนะ นี่บังอาจมายิงเราไงดีที่ผมฆ่าตัวตายก่อน มาตอนนี้เราก็พร้อมเลยครับได้เป็นปืนกลมือนะแล้วก็ กระสุนอีก 2-3 แม็กนะทุกคน เราก็ลองหาตัวเมื่อกี้ดูครับ โอ้โหหายครับทุกคนนี่ไงพอเราได้ปืนปั๊บเนี่ยคนก็เงียบแบบนี้เลยครับ นี่ผมก็กินน้ำก่อนนะแล้วก็มาแถวนี้พอดี ป๊าบไป จะลองเดินหาคนดูก่อนแล้วกันครับ นี่ ข้างหน้าก็เหมือนกับมีคนวิ่งอยู่นะ ตัวเปล่าหรือว่าคนวะเนี่ย หรือว่ามันจะมีปืน มาก็ขอเปิดก่อนแล้วกันครับ นี่ร่วง โอ้โหตัวเปล่าครับทุกคนก็น่าจะเพิ่งฟาร์มนะ มาเดินเรื่อยๆเลยครับ เฮ้ยนี่ไง ตอนนี้ก็ มีคนยิงอยู่ครับทุกคนก็อยู่ที่การาดนะข้างหน้านั้นเลย นี่ เฮ้ย ยังยิงกันอยู่ครับ โห ดูดิ เอาว่า โอ้โหเพิ่งจะตายครับทุกคนมา เดี๋ยวผมก็จะไปแจมเลยครับ เฮ้ยเอา โอ้โหปล่อยให้มันยิงไปครับ ดูดิ นี่ มาดูกันว่าใครจะรอด นี่ล้มไปเลยครับ เฮ้ย โอ้โห มันแลกกันชุบเลยครับทุกคน เรียบร้อยตอนนี้เราก็ได้ปืนมาเพิ่มเลยครับ โอ้โห อะไรอย่างเยอะ เก็บมาเลยครับเป็นไง เรามาตอนท้ายไงก็ดีแบบนี้เลยครับพวกมันก็เลือดน้อยไง สวยเลย ปืนเราครับมากระบอกหนึ่งก็ได้เพิ่มมาเลยเนี่ย มาเดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันก่อนเลยครับก็ได้อะไหล่มาอย่างเยอะนะ แล้วก็เก็บไปเอาไว้เรียนของแล้วก็อัพโต๊ะ มาเดินกันเลยครับบ้านก็ไม่ได้ไกล นี่ถึงบ้านเราแล้ว โอ้โห400กว่าเลยครับทุกคน ตอนนี้ก็ถังก็ไม่มีจะฟาร์มด้วยไงก็สวยเลยนะที่ได้อะไหล่มาเยอะเนี่ย โอเค ได้แร่มาด้วย เอาเผาเลยครับ เมื่อกี้เหมือนกับมีคนวิ่งนะ มีคนไปเก็บศพที่ผมเก็บไม่หมดเมื่อกี้นะทุกคนนี่เห็นปะ อยู่ข้างหน้าเราเลย โอ้โห ไม่โดนเลย นี่มันเอาว่ะ ร่วงไปซะ นี่ โอ้โห โอ้โหชุดกระดูกนั่นก็น่าจะเป็นของที่ผมเหลือเมื่อกี้นะผมเก็บไม่หมดครับ กระเป๋าเต็มอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย เหมือนกับมีคนนะ ตัวเปล่าอ่ะ มันหายไปเลยครับ อ้าว ไม่อยู่ อ๋อ เมื่อกี้เหมือนกับมีนะ มาเราไปดีกว่าครับ ไปเก็บชุดกระดูกเนี่ย มีคนอยู่ข้างหน้าครับ เมื่อกี้เขายิงกันอยู่นะ ดูดิ นี่จะมาทางนี้เลยครับ มันเห็นผมว่า เฮ้ย นึกว่ามันจะเห็นผมครับ
Don't hit me! I'm on your side!
อุ้ยกระสุนเขียว เก็บมาเลย ตอนนี้เราก็เดินแถวนี้ก็พอเลยครับ เพราะว่าคนมันเยอะไง ปั๊มปืนเลยครับ หลายกระบอกเลยเนี่ยปืนกลมือ มาเดี๋ยวเราก็ ไปกันต่อเลยครับ เหมือนกับมีคนครับข้างหน้า เฮ้ย มันหายว่ะ โอ้โห นี่มีลุก ตกใจหมดเลยครับ ผมนึกว่ามันหายนะเมื่อกี้เนี่ย สะดุ้งเลย มันเปิดเมื่อกี้ผมก็ ดีนะ เรารอดมาเฉย ผมนึกว่ามันหนีไปเลยครับ ที่ไหนได้มันแอบอยู่ตรงนี้ โอ้โห มาฉีดยากันก่อนเลยครับ เกือบแล้ว เมื่อกี้ก็สะดุ้งเลยเจอแบบนี้ มา มีคนวิ่งมาหาเราอีกแล้วครับ อ้าวเฮ้ย โอ้โห หายอีกแล้วว่ะ เฮ้ย หายเฉย ไปดีกว่าครับ หรือว่ามันจะเป็นโปรดำดินวะเนี่ย นั่นไงครับ เหมือนกับเห็นหัวแวบๆนะ ไปแล้ว โอ้โห โปรดำดินครับทุกคน แล้วก็เจอมาบ่อยเลยนะ นี่ครับมันโผล่มาละ ร่วงไปซะ โอ้โหโปรดำดินครับทุกคน โอ้ไม่มีของเลยป่ะ นี่ลูกโม่ มานี่เราก็ไปดีกว่าครับผมไม่อยู่แถวนี้แล้วนะ เดี๋ยวโดนโปรเล่นงาน มันมาเลยครับเห็นปะ มันมาแล้วตัวนั้นเลยครับโอ้โหดูดิ นั่นไงครับหายละ เมื่อกี้มันเดินครึ่งตัวเลยครับ อ๋อท่อนล่างก็อยู่ในดินครับทุกคนแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็อยู่ข้างบนนะ เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะอยู่ในนี้เลยครับ มันก็ จะได้ทุบเรายากนี่เราล่อมันมาครับทุกคน เอาว่ะพี่จีน จะดูกันครับว่า มันจะโผล่มาไหมนะ เฮ้ย นั่นไง เป็นไง โอ้โห คือถ้ามันมีปืนที่โคตรโหดเลยนะเพราะว่า มันแอบอยู่ในดินครับมันก็โผล่ปั๊บแล้วก็ยิงเรานะ นี่ คนเยอะจริงครับ กระเป๋าเต็มเลยว่ะ มาไปดีกว่าครับทุกคน เดี๋ยวโปรมันตามมาเล่นเรานะ ตอนนี้โปรมันก็ได้ปืนเลยครับเห็นมันยิงคนเมื่อกี้นะ มีชื่อขึ้นอยู่ มีคนอยู่ข้างหน้าเราครับ โปรตายว่ะทุกคน สวยเลยนะ แล้วก็เหมือนกับเหลือคนด้วยข้างหน้าเมื่อกี้เนี่ย นี่ร่วงไปซะโอ้โห ยืนโดของ ร่วงไป โอเคลูกโม่ เฮ้ย เสียงเท้าอีกแล้วครับ โอ้ ไป เดี๋ยวเราก็เก็บของเข้าไปกันเลยครับทุกคน เริ่มไม่สบายใจละเล่นแถวนี้เนี่ยเพราะว่ามันใกล้บ้านโปไง นี่บ้านโปข้างหน้าเลยครับ ไม่รู้ว่ามันอยู่บ้านเปล่านะ โอ้โห เสียดายว่าชุดเกราะเนี่ยเก็บมาเลยแล้วกันครับ โอ้โหของเยอะเลยครับเนี่ย มาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันก่อนเลยครับ เดี๋ยวโปรมีปืนมายิงเรานี่คือจบนะ เฮ้ยทุกคนดูดิ โอ้โหโปรมันพิมพ์ว่ะ นี่ บอกเลยครับว่ายูก็อตนะทุกคน ของจริง คือส่วนมากถ้าคนเล่นโปรมันก็ไม่ค่อยจะพิมพ์นะ คนนี้มันเอาว่ะมันพิมพ์เลยครับ นี่เราก็จะไป airport นะเมื่อกี้เหมือนกับ airdrop มันตกนะทุกคนไม่รู้ว่าผมจะเอาได้เปล่า นี่เดินไปครับ เอ้ย โอ้โห มันตอบเราด้วยครับทุกคน ผมว่าผมก็ต้องไปแปลภาษาเลยครับ ภาษาจีน เอาแล้วไง ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ตี้กับโปรเลยครับ โอ้โห นี่ครับ มันบอกว่าเหมือนกับมันอยากได้ปืน SMG นะก็ ปืนกลมือนี่แหละครับใช่ปะ นี่เราก็บอกไปเลยครับว่า I have pistol นะก็เป็นปืนพกนะทุกคน ไม่ใช่เปล่าวะน่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะปืนพก แล้วก็มีลูกโม่กับปืน กลมือนะทุกคน คือเมื่อกี้ผมก็เห็นมันยิงเลยครับลูกโม่เนี่ยคือมันยิงรัวมากเลยนะ อ๋อมา ลองไปหามันกันดูครับ ตอนนี้เราก็ มาถึงมันเลยครับทุกคนเดี๋ยวผมก็ จะให้มันมาเอาปืนครับก็เป็นปืนกลมือนี่แหละครับ โอเค มา แล้วก็จะมาลองดูครับว่าพี่โปรเนี่ยมันจะเล่นยังไงกันนะ เนี่ยยกของผมให้มันเลยครับก็เป็นชุดกระดูกกับ ปืนกลมือนะ นี่ถ้ามันยิงได้เนี่ยเราก็จะได้ของไปด้วยไงเป็นไงโคตรโจรเลย มาแล้วก็ให้พี่โปรเนี่ยนำทีมเลยครับทุกคน เฮ้ยเอา
Follow me.
ผมยังไม่ให้ชุดกระดูกให้มันเลย มาเอาเลย มาจะดูกันครับว่า โปรเนี่ยมันจะยิงได้เปล่านะอันนี้ผมก็ให้มันเลยครับกระบอกหนึ่งเอ้ยโอ้โห เป็นไงของจริงครับ ดำดินเลยว่ะ โอ้โห พี่จีนี่คือตัวแสบเลยครับทุกคน ข้างหน้ามีคนครับ ก็ เดี๋ยวผมว่า ผมจะล่อพวกมันมาดีกว่านะดูดิโอ้โหหลายคนเลยครับ นี่ เดี๋ยวเราก็จะให้มันบวกกับโปรสักหน่อย ดูดิมันเห้าจัดว่ะยิงมาครับ มา ล่อมันมาเลยครับทุกคน มาสิ นี่เจอกับพรีโปรสักหน่อย ยิงกันเลยครับ โอ้โห เฮ้ย โอ้โหผมร่วงว่ะ เฮ้ยโอ้โห มันยิงหมดตี้เลยครับทุกคนดูดิ โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้โหมันก็เกือบตายนะ นี่เดี๋ยวเราก็ โยนหลอดยาให้มันซะก่อนครับนี่เป็นไงทำดีไง หลอกโจรให้นำทีมมาครับทุกคน โอ้โห โอ้โห คนมืออย่างเยอะ เก็บมาเลยครับตอนนี้ก็ เราก็เข้าทุนเลยนะให้มันกระบอกเดียว ของจริงว่ะโปรเนี่ย นี่บอกเลยครับว่ากูดเลย แบบนี้ เมื่อกี้มันยิงไปกี่คนวะน่าจะ 3-4 คนนะน่าจะตี้หนึ่งครับทุกคน โอ้โห เก็บมาเลยครับของอย่างเยอะ มา เดี๋ยวเราก็ จะลองมันดูมันบวกครับทุกคนว่าเฮ้ย นี่โอ้โหดูดิ โคตรโกงเลยครับโปรเนี่ย โอ้โห นี่ตอนนี้ผมก็เป็นหน้าที่เก็บของเลยครับ มีผงขาวด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย พวกที่มันยิงเมื่อกี้ก็น่าจะเหมือนกับเก็บ airdrop ได้นะทุกคน นี่ดูของดีเลยครับ โอ้โห ผงขาวมี2นี่ที่ผมก็ให้มันเก็บไปก่อนนะครับถ้าผมเก็บไปนี่ผมว่า มันออกดีมายิงผมนี่จบเลยนะ แล้วก็เนียนไปก่อนครับ โอเคโอ้โหของโคตรเยอะ มาเดี๋ยวเราก็ไปทำแคมป์แล้วก็เก็บของซะก่อนเลยครับเดี๋ยวมันก็ต้องมีคนมาแน่นะ มีคนอยู่ข้างหน้าครับ อุ้ยผมว่าผมไปเอาปืนกลมือมาดีกว่านะ โอเค โอ้โห มาเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะแยกกับโปรแล้วกันครับ เดี๋ยวผมว่าผมไปยิงกับโปรนี่ เดี๋ยวก็น่าจะโดนฝรั่งด่านะ เนี่ยตอนนี้เราก็แยกทีมครับ ผมไปอยู่กับโปรนะ เดี๋ยวโดนด่า เฮ้ย โอเค พวกเมื่อกี้ครับ มันมาแล้วว่ะ ร่วงไปสอง โอ้โห เฮ้ย ดูครับ ของจริง โอ้โห เดินกลางอากาศได้เลยครับ เอาว่ะ ไป ตรงนี้อีกศพหนึ่งครับ นี่ได้กลมือ แล้วก็ ไปเก็บปืนซะก่อนเลยครับ โอ้โห ดูดิ มันอยู่กลางอากาศเลยครับ มาเดี๋ยวผมก็จะไม่ไปเสือกนะ เราก็ดูก็พอเลยครับทุกคน นี่ปล่อยให้มันยิงไปครับ แล้วก็มีหน้าที่แค่เก็บของนะทุกคน โอ้โห อย่างเยอะ เก็บไปครับ เฮ้ย บนเขามีคนครับทุกคน นี่โดน เหมือนกับ จะมีปืนด้วยนะตัวนี้เนี่ยเมื่อกี้ มาผมว่าผมลงไปดีกว่าครับ นี่ ซ้ำเลย โอเค กระสุนเขียวด้วยครับ นี่ตอนนี้โปรมันทำอะไรวะทุกคนก็ ยืนนิ่งนะ ดูดิ มันอยู่หลังต้นไม้ครับ นี่ขยับละ โอ้โห มาตอนนี้เราก็เก็บของกันเลยครับ ซึ่ง มันบอกว่าให้เรากลับบ้านนะทุกคน มันจะกลับเลยนะ ป่ะ เราก็จะขนของแล้วก็กลับบ้านกันเลยครับ โอ้โห บอกเลยครับว่าอิ่มนะ แล้วก็มีหน้าที่แค่เก็บของก็พอเลยครับ เพราะว่ามันโกงเกินไงโปรเนี่ย แค่มันคนเดียวก็เหลือพอเลยครับ นี่ โอ้โหเซตกระดูกกับปืนอย่างเยอะเลย มาเดี๋ยวเราก็เดินกลับบ้านกันก่อนเลยครับ เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะลองติดตามดูมันครับว่ามันจะโชว์อะไรบ้างนะเมื่อกี้เราก็เห็นนะครับอะไรบ้างวะดำดินแล้วก็ บินได้นะเมื่อกี้มันเดินกลางอากาศครับโคตรสุดนะทุกคน โอ้โห เนี่ย มา กลับบ้านครับเอาของไปเก็บ นี่ถึงบ้านแล้ว ตอนนี้ก็ของเราก็ฟูลเลยครับทุกคน โอ้โห ชุดเราก็ล้นตู้เลยครับ นี่ปืน โอ้โหเครื่องของเลยครับทุกคน แล้วก็ เก็บมาได้นะ นี่ผมว่าแล้วก็ต้องทำตู้เสื้อผ้าเพิ่มเลยครับได้ชุดกระดูกมาอย่างเยอะ ปั๊บครับมาเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเราก็ มาเล่นในเซิร์ฟเป็นเซิร์ฟมาตรฐานนะเขาเป็นวันแรกนะโอ้โหแต่ก็ไม่รู้ว่าเล่นมายังไงนะก็ได้โปรมาเข้าทีมเฉยเลย ก็ถือว่าดีครับติดตามดูมันว่ามันเล่นยังไงนะบอกเลยครับว่าโคตรโกงนะทุกคนโปรเนี่ย เราก็จะลองติดตามมันดูครับเผื่อว่ามันจะโชว์วิชาให้เราดู ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้เราก็มาเซิร์ฟมาตรฐานวันแรกนะทุกคนก็บอกเลยครับว่าโคตรมันนะเพราะว่าแล้วก็อยู่กับทีมโปรไงนี่แฝงตัวมาเล่นกับมันครับทุกคนก็ตามนี้เลยครับสำหรับใครที่ชอบคลิปการเล่นแบบนี้หรือว่ายังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม bye ครับ